สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Atom นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับในเกม Tower of Fantasy อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับเซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมีpatch 2.0 เนี่ยที่นำเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาไปประมาณ 2.2 2.3 แล้ว ซึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับในเซิร์ฟ global ของเราที่เราเล่นเนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่ 2.0 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะพามาดูครับว่าใน 2.0 เนี่ย patch ที่กำลังจะเข้ามานะครับ
机械也会累，
มันจะมีเมืองใหม่ครับเป็นเมืองที่ผมอยู่นี่แหละ
别忘了维护和保养。
ซึ่งในเมืองเนี่ยจะมีตู้กาชาอยู่ในเมืองครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาแต้มจากในเกมได้เลยครับ เพื่อมาสุ่มกาชาในเกมได้เลยครับ ผมจะพาไปดูกันครับว่าตู้กาชาที่ผมว่าเนี่ยมันมีตู้อะไรบ้างครับ งั้นไปดูกันเลยครับ เริ่มจากเราไปดูกันใน map ก่อนเลยครับว่าใน map เนี่ยเพื่อนๆจะหาตู้กาชาได้จากไหนบ้างครับ ซึ่งใน map เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์สีฟ้านะครับ ที่เป็นรูปลักษณะเหมือนกับตัวเนี่ยครับ ตัวชานมไข่มุกตัวเนี้ย ให้รู้ไว้เลยครับว่าสัญลักษณ์เนี่ยครับคือตู้กาชานะครับที่เพื่อนๆสามารถไปสุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ8ตู้นะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยในเมืองเนี่ยมันก็จะมีคละๆกันไปครับ แต่ทีนี้เนี่ยที่ที่ผมพามานะครับ จะเป็นที่ที่รวมทั้งหมดเนี่ย8ตู้เนี่ยอยู่ด้วยกันหมดครับ นั่นก็คืออยู่ในห้างห้างหนึ่งครับ ซึ่งในห้างเนี่ยก็คือห้างที่ผมว่าเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าไปดูในห้างกันเลยครับว่า 8 ตู้กาชาที่ว่าเนี่ยมีตู้อะไรบ้างครับ ไปกันครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้กาชานะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ตู้นะครับ ก็คือแบ่งเป็นฝั่งละ 4 ตู้นะครับ ฝั่งนี้ 4 ตู้แล้วก็ฝั่งข้างหน้านี้ 4 ตู้นะครับ งั้นเรามาดูเลยดีกว่าว่าตู้แรกเนี่ยมีอะไรให้สุ่มบ้างครับ สำหรับตู้แรกนะครับก็จะมีสุ่มกาชาที่เอาไปสุ่มกาชาอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นเม็ดสุ่มตัวละครเนี่ยทั้งสีเหลืองและสีแดงนะครับ สีเหลืองเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ลูกนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 5 ลูกครับ แล้วก็จะมีตัวกล่องนะครับ ที่ในกล่องเนี่ยจะมี ลูกสีแดงเนี่ยอยู่ด้วยกัน 5 ลูกนะครับ แล้วก็ลูกสีเหลืองเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ลูกนะครับ รวมๆแล้วนะสำหรับตู้นี้เนี่ยมีลูกสีเหลืองด้วยกันทั้งหมด 20 ลูก แล้วก็ลูกสีแดงทั้งหมด 10 ลูกนะครับ รวมถึงมีเพชรนะครับที่สุ่มได้ครั้งละ 300เนี่ยทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 1,500 เพชรครับผม
这样改变设计的话。
แปลว่านะครับในตู้นี้เนี่ยจะมีตู้สุ่มมีลูกกาชาทั้งหมด 30 ลูก แล้วก็เพชรอีก 1,500 เพชรครับผม ซึ่งถ้าเราต้องการจะเหมาตู้นะครับใน1ตู้เนี่ยจะต้องเหมาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 200 โลครับผม สำหรับตู้นี้นะครับใช้แต้มสีทองในการสุ่มนะครับ 200 โลครั้งละ 50 แต้มนะครับ รวมทั้งหมด 10,000 แต้มสีทองครับในการเหมาตู้นี้ครับ หลังจากเราเหมาตู้แล้วเนี่ยก็จะมีอีกตู้หนึ่งครับที่พร้อมที่จะปลดล็อกและให้เรามาสุ่มต่อครับผม ในตู้ที่2ครับจะเป็นพวกแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปากนะครับเป็นหมวกนะครับรวมถึงที่ติดหัวต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีนะครับแล้วก็จะมีตัวสุ่มกาชาที่เป็นเมทริกนะครับสีแดงเนี่ยทั้งหมด5อันนะครับแล้วก็เป็นกล่องอีกที่จะมีสีแดงในกล่องเนี่ยอีก5อันนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยมีสุ่มสีแดงนะครับทั้งหมด10อันครับผม ซึ่งเหมือนกันครับก็จะใช้ในการ roll ในการเหมาตู้เนี่ยอยู่ที่200 roll นะครับ roll ละ50แต้มก็ใช้แต้มสีเทานะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10,000 แต้มครับ ตู้ต่อมานะครับเป็นเซตเมทริกซาเมียนะครับก็จะมีตัวกาชานะครับสีทองในสีเหลืองเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับอีก5ลูกนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับในกล่องมีอีก5ลูกนะครับรวมทั้งหมดนะครับมี10ลูกด้วยกันครับ ตู้ต่อมานะครับก็จะเป็นแฟชั่นเหมือนเดิมครับก็จะเป็นพวกตัวตกแต่งปากนะครับรวมถึงแว่นตานะครับแต่ก็จะมีตัวสุ่มกาชาสีแดงนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ลูกครับและมีกล่องนะครับที่มีสีแดงอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ลูกรวมทั้งหมดนะครับมี สุ่มกาชาสีแดงอยู่ที่ด้วยกันทั้งหมด10ลูกครับ ตู้ต่อมานะครับเป็นตู้ที่5แล้วนะครับก็จะเป็นเซตเมทิกซาเมียเหมือนเดิมนะครับอีก1เซตนะครับแล้วก็จะมีตั๋วสุ่มกาชาเมทิกนะครับสีเหลืองนะครับ5ตั๋วนะครับแล้วก็เป็น1กล่องนะครับซึ่งในกล่องก็จะมี5ตั๋วนะครับรวมทั้งหมดมีสุ่มกาชาสีเหลืองทั้งหมด10ตั๋วครับ ตู้ที่6นะครับมี เม็ดสุ่มกาชานะครับสีแดงนะครับ5เม็ดนะครับแล้วก็ กล่องนะครับที่มีเม็ดสีแดงอีก5เม็ดนะครับรวมทั้งหมดนะครับมี10เม็ดด้วยกันและนอกนั้นครับจะเป็นเหมือนกับเป็นสติกเกอร์นะครับเอาไว้ส่งแชทนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวสติกเกอร์นี่แหละ ตู้ต่อมานะครับตู้ที่7นะครับก็จะมีตั๋วสุ่มกาชาสีแดงนะครับทั้งหมดนะครับ5ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีกล่อง1กล่องนะครับที่มีตั๋วสีแดงเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ชิ้นนะครับรวมทั้งหมดนะครับมีตั๋วสีแดงอยู่ที่ทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันครับและนอกนั้นครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็น motion ต่างๆของตัวละครนะครับท่าโบกมือนะครับท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาสุ่มได้เลยนะครับ และตู้สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตู้สุ่มกาชาที่มีตั๋วเมทริกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีทองนะครับสีเหลืองเนี่ยแหละหรือสีแดงนะครับสีแดงนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5ชิ้นนะครับสีเหลืองเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด10ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีกล่อง1กล่องนะครับที่มีสีแดง5นะครับและสีเหลืองอีก10นะครับรวมทั้งหมดนะครับก็จะมีสีเหลืองทั้งหมด20ชิ้นและสีแดงทั้งหมด10ชิ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมี คริสตัลนะครับหรือเพชรสีดำนะครับอีก300เพชรสุ่มได้ทั้งหมด5ครั้งนะครับรวมทั้งหมด 1,500 คริสตัลดำครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับแต้มในการสุ่มกาชาตู้ในเกมนะครับก็จะมีทั้งหมด 2 สกุลด้วยกัน
这样改变设计的话。
สกุลแรกนะครับคือแต้มสีทองนะครับ และสกุลที่2นะครับคือแต้มสีเทานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันครับว่าสำหรับแต้ม2แต้มเนี่ย เราหาได้จากไหนบ้างในเกมนะครับงั้นเริ่มจากสีเทาก่อนเลยครับเดี๋ยวไปดูกันเลย และสำหรับแต้มสีทองนะครับนอกจากหาที่เก็บตาม map แล้วเนี่ยเรายังสามารถหาได้จาก quest รายวันนะครับ4 quest ที่เราทำด้วยกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับ quest ละ20แต้มนะครับรวมทั้งหมดวันหนึ่งเนี่ยจาก quest รายวันเราจะได้ทั้งหมด80แต้มด้วยกันครับ สรุปก็คือนะครับแต้มกาชาที่เราจะหาได้นะครับถ้าเป็นแต้มสีเทานะครับเราสามารถหาได้จากการเปิดกล่องสามเหลี่ยมตาม map วีล่านะครับหรือ map ทะเลทรายเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2กล่องนะครับถ้าเป็นกล่องสีฟ้าเนี่ย1ตั๋วสีฟ้านะครับสามารถเปิดได้นะครับ10แต้มด้วยกันแล้วก็1ตั๋วสีม่วงนะครับสามารถเปิดได้ทั้งหมด50แต้มนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือนะครับถ้าเราต้องการเหมาตู้กาชา1ตู้นะครับที่ใช้ทั้งหมด 10,000 แต้มนะครับเราจะต้องใช้ตั๋วสีฟ้าทั้งหมด 1,000 ตั๋วนะครับหรือตั๋วสีม่วงทั้งหมด200 ตั๋วด้วยกันครับ
嗯，
และสำหรับแต้มสีทองนะครับก็หาได้จากการทำ
这样改变设计的话。
quest รายวันนะครับและตาม map ที่เราเก็บได้เลยครับ งั้นไหนๆวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าตู้กาชาไปที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มหน่อยดีกว่าว่า rate ตู้กาชาในเมืองใหม่นะครับมันมีความเกลือมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องไปดูกันครับ สำหรับตู้สีทองนะที่ผมจะมาสุ่มนะผมจะมาสุ่มตู้นี้เลยเพราะเราหวังว่าเราจะได้กาชาสีแดงนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับเราสุ่มได้3ครั้ง ครั้งแรกไป ครั้งแรกก็มาสีม่วงเลยครับ โอเค อันนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับอันนี้จะเป็นตัว booster นะครับสำหรับ อัพเลเวลนะครับหรืออัพระดับนะครับของอุปกรณ์ตอนนี้ในเซิร์ฟ global ยังไม่มีครับเดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับนอกจากพวกปลอกแขนนอกจากเสื้อเกราะตรงเนี้ยมันจะใช้ตัวเนี้ยนะครับในการอัพ ต่อมานะครับครั้งที่2ไป
机械也会累，别忘了维护和保养。
ก็ต้องบอกว่าได้เป็นตัวอัพอาวุธนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ใช้อยู่แล้วอันเนี้ย ก็คือในตู้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าหรือเป็นของที่เราใช้อยู่ตามชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วไป โอ้โห ปิดท้ายด้วยเกลือครับท่านผู้ชม แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้แย่นะอันนี้เราก็ได้ใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราอัพอุปกรณ์อัพชุดเกราะอัพอะไรระดับเพิ่มระดับดาวเราอยู่แล้วก็ถือว่ายังดีครับได้ใช้ และสำหรับตู้ที่ใช้แต้มสีเทานะครับผมจะมาสุ่ม Matrix ซาเมียกันดูซิว่าเรามีทั้งหมด580แต้มเนี่ยก็คือสุ่มได้11ครั้งนะครับเราจะได้ Matrix ซาเมียสักชิ้นไหมนะครับเรามาทดสอบ rate ตู้นี้กันครับ ทีแรกไปครับ ออกสีทองนะแต่ออกเป็นชิ้นส่วน relic นะครับ ก็ยังดีครับยังถือว่าออกทองไม่ยากครับไม่ยากจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราสุ่มต่อไปดีกว่าแต่เหมือนเดิมนะครับเขายังไม่แก้นะครับก็คือมันจะมี spoil ด้านซ้ายนะครับ
嗯，这样改变设计的话，
ต้องบอกว่า ก็ค่อนข้างอยู่นะ rate ค่อนข้างเอาอยู่นะครับ การได้ Matrix ซาเมียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ออกสีทองแค่ครั้งเดียวเองทุกคน โอ้ออกอีกครั้งแล้วแล้วมันออกแบบชิ้นส่วน Matrix ชิ้นส่วน relic อย่างเดียวเลยอะ แปลว่าซาเมียนี่มันยากเหมือนกันนะเอาจริง ถ้าไม่เหมานี่ผมว่าอาจจะเห็นยากเหมือนกันครับ
总感觉好像有灵感一闪而过。
นั่น เราสุ่มทั้งหมด11ครั้งนะครับออกสีทอง3ครั้งนะครับแต่ว่าเป็นชิ้นส่วน relic หมดเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาทัวร์ตู้กาชาใน map 2.0 เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีข้อมูลตรงไหนนะครับที่ผมให้ไม่ครบถ้วนหรือตกหล่นประเด็นไหนนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามช anel ของ Atom ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย